เอาสบายดีเด้อจ้า FC บ่สุขุสุคน กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด ต้มเป็ด
สบายดีพี่น้อง
ส่วนปิ้งนะเหลื่อมไปแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
<laughs> พระเอกน้อย พระเอกน้อยเนี่ย
ป้าลุง
เพิ่นแนมนะสาวเพิ่นขนาด
สบายดีในเบิ่งนี่เด้ เบิ่งนี่เด้
สบายดี
เอากิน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 ข้าว เอาเลยกินเลย
ลาบเป็ด ลาบ
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี กินข้าว โอ้นบ่กินบ่ มานะ ขอมานะ
กินนี่ ไปกินอันป่นปลาบางหัวแลง
เออ โคตรอร่อยเลยเนี่ย
โคตรอร่อยบ่
นะผัวมึงเลยเขา
อ๋อ เขาจะไป
กำลังมา
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี
แล้วก็เสื้อผ้าหน้าแพรตากอยู่ ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
เนาะ ตายแล้วค่อยซื้อนะฮะ แมวทางแมวบ้าน
โอ้ย เนี่ยแป๊บ คนแป๊บปัญหาให้เมียเจ้าผู้แห้ง เมียเจ้าพันบอกเมฆผมหลายหลายว่ะ
เออ เนาะ บ่ถืกซ้ำ
ทิ้งอีแม่เอาว่ะ
ทิ้งซื้อทำไมตัวเองวะ ผมถึกๆ ยังไม่เต็มทิ้งอะไรวะ
ว่าเออ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดนี้
ข้าวพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ตำในมาหลายมื้อแล้ว
ส่วนอ้นน่ะบ่อยากเด้อพี่น้อง กินบาง 5 โมงแล้วกินกับป่นปลา นี่แหละ พี่น้องตุ้มโฮมกัน พี่น้องเอ้ย ซอยเวียกซอยงาน กินกับข้าวกับ
กินข้าวกินน้ำยามแลงเนาะ
กินไปแล้วนะ สุมเจ้าหั่นนะ
มาพี่น้องเออ บ่ได้กลางจ้องพี่น้องเขาหมด
ได้ทางโก
กับข้าวกับน้ำเฮาก็ซอยกันกับอ้นน้อยเด้อจ้ะเด้อ อ้นน้อยก็ซื้อ อ้นใหญ่ก็ซื้อ ซอยกันนี่แหละพี่น้องกัน
แม่นไปซ้ำในเนี่ยกินเนี่ย เอาดิซ้ำในนี่
ไอ้หน้ามาซ้ำในหลายมื้อแล้ววะ
ซื้อเลขบ่ถึกเลย เอาซ้ำในเนี่ยกิน
เมื่อวานนี่ก็ซ้ำ มื้อนี้ก็ซ้ำแม่นบ่
ซ้ำหลายมื้อเลยพี่น้อง
ซื้อ 70 ออก 07 โอ้ย
มันก็เย็นแล้วมัน
เพิ่นก็อยากเขาเพิ่นนะขนาดฝากเลย
อากาศเนาะ ลมวีดๆ อากาศบ่หนาวแล้วก็บ่ฮ้อนพี่น้อง บ่ฮ้อนปานใด ข้างนอกนี่ดอก <laughs> เข้าไปในเฮือนก็ฮ้อนเลย
เอาบักขาว
มาทางนี้เอาขอจะกินข้าว
ตั้งแจกมื้ออื่น ชาวบักขาวค่ะ มีเงินไปโมไปทาน ลูกเจ้าอยู่เฮือน บอกเอาเงินอีแตง
เบิ่งใบไม้ตีงเด้ เบิ่งใบไม้ตีงเด้
มันบ่ได้ไปก็ผากไป ผากไปโมนเขา
มันเลย
บอกแล้วมื้ออื่นให้กุ้งไปเอา
อีเอสอยู่ใจคนนึง
มันมาเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์นี่ได้ มันเจ๊กเสิร์ฟเจ๊กเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารสิเด้
ราคา เขาคิด
อยู่ปากซอง
ฮะ
บ่อแต้ง
ปากซองสบาย
บ่อแต้ง
บ่แต้งแต่บุญแล้วแต่อ่อน
ปากเซ่
ไม่ยังบ่แตงกับเสียว่าไป
บ่แต้งกันอยู่บุญทเวียงที่บ่แตงบ่นะ
พะยะ
แซ่บหลายพี่น้องเนาะ
ยังวะปากซองมียังบอก
ปักซองซิตี้บ่
เบิ่งใบไผ่ขนาดเลย
มันมีสองปักซอง
ปักซองมาหาน้
เป็นไม่ไผ่ก็ลูก
ปักซองบริเวณใต้สุด
บ่อแต้งไม่ยังนะ
บ่แต้งกันอยู่
เสียงแตงเสียงแตง
เอออันนั้นแหละ
เสียงแตงเลยติดชายแดนเขมร
เออไปไกลเลยเนาะ
ก็ยังเป็นหอดปากเซ่นะเพราะยังว่ากันหอดปากซองเมืองลาว
ปากซองนี่บ่
ปักซองบริเวณเนาะ
สวรรค์คนหรอก
ปากซองใต้เนาะ
ปากซอง
เด็กน้อยน่ะกินแล้วเด้อพี่น้องเด้ออิ่มเบิดแล้วเด็กน้อย
ปักช่องมีสองปักช่องให้หน่อยไหมล่ะ
จืด
บอกเขาเก็บกาแฟเบิดปักเต้บ่
โอ้ไก่เลยหนาวเลยหน่อยนะ
บ่จืด
ใกล้หอดปากซองอะไรนะ
จืดจืด
ใต้บ่
บ่อแต้งบ่อยังแหละสักอย่าง
บ่แต้งกันข้าวกับคุณแล้ว
หนาวเลย
เอาจืดอันหยังฮะ
ปักซองบริเวณใกล้กัน
ปากซองบริเวณนั่นแหละ
บ้านแหละมันเย็นๆครับ
เออ
บ่ตุกเต้บ่
เอาว่ามันไปรู้ใจ
เสื้อสามตัวไม่อยู่เลยทำไมคนเคยไปเสื้อ
หนาว
เออหนาวเลยเขาเคยไปลองให้แล้วลองเสื้อแล้วไปเก็บ
เคยไปเขาเคยไปทีหนึ่งแล้วเขาเคยลองสองสามเถื่อไปต้องทำได้
เคยไปเสื้อเรื่องที่ว่าลองไปนะ
ลองหนาวสองสามเทื่อ
ไปเทื่อเดียวแต่ลองหนาวสองสามเถื่อ
เขาบอกว่าเขาลองดูเบือกร้าย
หนาวเลย หนาวตลอดกาลเลยมา เขา ปลูกผักกันงามได้ยังไง
เสื้อผ้าอันญาติพี่น้องเฮานี่แหละพี่น้องเพิ่น
มันเป็น
ตากมันบ่แห้งก็เลยยังบ่ได้กิยังบ่ได้กู้เนาะ มาไว้มุมนี้ซะ
ฮะ จะค้ำซ้
วางกันตัว
ำมันจะไม่รับสบ
บ้านเขาก็ปลูกได้กันกระหล่ำแต่ใบมันบ่ห่อเนี่ยเขายิบเอาได้ เขายิบเอาใบมันบ่ห่อ
ไม่เข้าทาง เขาบอกว่ามือ
แล้วมาได้ตื่นมามื้อเช้าก็ใส่บาตร ก็มื้ออื่นเขาตั้ง มื้อใส่บาตร
บ่แม่
จะถามรายละเอียดเขาคักแล้วบอกมื้อใด
มันก็เป็นบุญ2 เดือนน่ะ
เพื่อเกี่ยวมัน2 เดือน
เดือนสามยังบ่แล้ว
ลูกค้าเรื่องลูกค้าเลย
เบอร์เกี่ยว
เอาที่หนึ่งมาเลย มาสามกับ
อันตายที่มันคือเป็นปี2 เดือน
อืม จืดอยู่หลังกล้องพี่น้องเอ้ยเอามาให้ปลาลุงเบิ่งก่อน
ให้บุญ2 เดือนแล้ว
อืม
เก่าตั้ง ตั้งเดือนสาม
จืดอยู่หลังกล้องจืดอยู่หลังกล้องจืดอยู่หลังกล้องอืม
เข้ามานะ
อืมอืมอืม
แต่ความพี่น้องเข้าอยู่หมด
รับรอง
น้อยติด
เดือนยังเดือนนี้จ้ะเดือนสาม
มาข้างนอก
เดือนสามมันก็หมด14พอ
เอาไป
ก็หมดมื้อนี้14มื้ออื่นก็เอาไม้ข้ามหนึ่งบ่แม่นบ่
ว้าวออกมาคำหนึ่งก็เฮาย่อ
13มื้อนี้เนาะ
14มื้ออื่น มันบ่แม่นแล้วบ่แม่นเขาบ่เฮ็ดเทื่อบุญแบบ
เนี่ยบูดอกนี้แต่ก็ว่าแกะยังมือด่าง กินก็อยู่
คือว่าพอมันเผาเห็ดเลยพอมันเผาเห็ดประวัติ ทางเมียใหม่อยากให้ไปเห็ดนี่คือว่า
ตึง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 
13มื้อนี้14มื้ออื่นบ่
เออ
สามเดือนนี่หมด14ข้ามเดือนสาม
14 14มื้ออื่น มื้ออื่นก็วันค่ำหนึ่งเดือนที่เอายกเสา
อืมมาได้บุญน่ะคือคำหนึ่งนั่นคือ
เนาะตั้งไปตั้งเดือนดับ เดือนสาม เขาว่าตั้งมือ
แต่ว่า ประมาณว่าวันที่3วันที่3
สามกับมือเฮา
มือเดียวกับห้างเลย
ตั้งมันต้อง สองค่ำละตักบาทละซื้อ
บ่
ตั้ง
อยากไปกิน
ตั้งพระดังตั้งเดือนสาม ตักบาทเดือนสี่
อิ่มแล้วไปอิ่มแล้ว
ก็คือสำหรับบ้านให้
คนเป็นซื้อสิ่งพากันเว้าก็ไม่ค่อย
มันไปขมากับบุญเขาจี้
ไปมาถือเลขแล้วได้ค่ะกับเขา
เขาเห็นแล้วแล้วแต่เมื่อคืนแต่ว่าเนี่ย แต่คืนบ้านเนี่ย
บ้านเฮาหั่นแหละ
อืม หนักกระทุนสำหรับบ้านก็กันเดียวกันกับเขาจี เออได้ยินอยู่นางดวงลงกันกับนางดวงเหมือนน่ะก็มึงขี่รถมามึงขี่รถมาลงกับเรา อย่างนี้แล้วว่าเปลี่ยนใหม่แล้วบุญเขาจีเลยยกเลิก เป็นสูตรสำหรับบ้านบาทเดียว
เนี่ยแล้วจ้ะนี่แหละ
เออ บุญเขาจีเลยยกเลิกมันแต่บริมีคือทางหลวงหลายบุญเขาจีเมื่อเราอ่ะเมื่อเขาปีนเขาจีพายท่านวะ
ตี
มีมดมาบ้านเขาเดือนเนาะ
นี่นะค่ะคือบางวงไปดู
เหยียบพุงแบบ <laughs> คักเนาะ
บุญงาน
คักเนาะตัวเนาะ คักเนาะคันได้เหยียบพุงเลยเนาะ
ข่าวสาร กับเปลือก แจ่วปลาคือบ่พากันเอามากินคือสิบ่แซ่บเลยนะ
โยลาบเป็ดมาแล้วก็บอกปล่อยแล้วแจ่วปลาเนาะ
หมดแล้วอยู่แล้ว
ว่าใครเห็ดทางที่แซ่บ
โอ้ยเย็นจะมีแห้งได้ลม
เด้จานนั่นเด้พอเฒ่าแอเลย เบิ่งขนาดเบิ่งหลานเจ้า
อ้าวใบไม้ติงเขาเคยเห็นใบไม้ติง เขาเคยเห็นใบไม้ติงเขากระเบิ่งก็แล้วของสิฮักของแง่ทางงอกกันเลย
เบิ่งเลยดีโด
มาเอาใหม่ทางตาม
มาเด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้วบาดเนี่ย
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยจะเหลื่อมพุ่น เนาะเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยเฮ้ยหิวได้พี่น้องเอ้ย
ไดโนเสาร์เป็นโตยังบ่พอเนี่ย
โทษเลยเบาแค่นี้
โคตรได้เลยพี่น้องโคตรอร่อยมากเลย
เจ็ดเด้อ วงเวียน วงเวียนละเจ็ดไดโนเสาร์
แม่นอ่ะสามตัวเนาะ
เอาสิได้ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณสุขุสุคนเขามารับชมด้วยจ้ะเด้อ
สอง
ฝากซองกันนะพี่น้องเด้อฝากซองแน่ฝากซองพี่น้อง
ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย